the fucking base ออเป็นอะไร<า>อย่างน้ำตาเราเครียดอ่ะเครียดเรื่องอะไรอะ่ะเมื่อเช้าเราไปตรวจอะ่ะเราทอ้องเฮ้ยแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ่ะเธอก็ป้องกันย่ตลอดไม่ใช่หรอใช่ฉันก็ว่าฉันกินยาคุมทุกวันนะแต่ไม่รู้ว่ามันท้องอ,ะอ่ะโอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวพวกเราช่วยหาคำตอบให้น้ำตาลดีกว่านะ ใช่เดี๋ยวพวกเราช่วยถามตอบนะว่าทำไมน้ำตาลถึงได้ท้องอ่ะอืมทำยังไงดีอ่ะไม่ต้องเครียดกลับก้าออไปพักผ่อนก่อนนะเดี๋ยวไม่สบายนะโอเคไหมอย่าเครียดเดี๋ยวไม่สบายน้ำตาลพักผ่อนก่อนนะอย่าคิดมากเดี๋ยวหาวิธีแก้กันใหม่เออพักก่อนอย่าร้องเลย เป็นเพราะอะไรวะนี่เป็นไงนะน้ำตาลหรือว่าเป็นเพราะอันนี้น้ำปลากินมากเกินไปจะบ้าเหรอควรอะไรท้องกับเป็นเพราะเพราะว่ากินน้ำปลาเยอะไม่แน่นะเป็นไรวอสโอ้ก็หาอย่านี้ดิจะยกได้ไงดูเพื่อนก่อนดิใช่ เออเนาะร้อนหลยอยากกินมากเฮ้ยนี่ยาอะไรอ่ะยาอะไรอ่ะนี่ดูดิยาคุณแล้วทำไมน้ำตาลกินแบบนี้อ่ะกินแบบนี้ได้เหรอนาำน้ำลุกขึ้นมาคุยกันก่อนมาเยอะจันอนยลุกขึ้นทล้ไมกินแบบนี้อ่ะ มันเป็นรูปหัวใจเลยนี่ก็ลรากินมันลูกหัวใจอะ่ะอาอได้ด้วยเหรอไม่รู้ว่าก็กินอยู่ตลอดแล้วว่าการมีความรักมันเป็นรูปหัวใจเป็นตัวแทนของความรักปะเราก็เลยกินรูปหัวใจมันไม่เกี่ยวกันยาคุมก็คือยาคุมความรักก็คือความรักกินแบบนี้มันผิดวิธีาน้ำตาลแต่ลูกหัวใจมีสวยเนาะไม่ได้กินอย่างนี้ไม่ได้ไปไปไหนอะ่ะไปร้านหมอใช่ไปถามหมอดูว่ากินอย่างนี้อะ ได้ด้วยเหรอไปเดี๋ยวพกเราไปเป็นเพื่อนปบบไปก็ไปไปพี่หมอคะหนูไปตรวจด้วยหนูท้องนะคะท,ทั้งที่หนูก็กินยาคุมทุกวันนะคะอันนี้ยาคุมแผงที่กินใช่ไหมคะใช่ค่ะหนูคือกินมั่วแบบนี้เลยใช่ไหมก็หนูกินเป็นลูกหวัวใจอะคะอ่ะค่ะอันนี้คือกินผิดวิธีนะคะอันนี้เดี๋ยวออ วิธีกินที่ถูกต้องเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะคะก็<อ>คือบนยาคุมเนี่ยอันนี้จะเป็นแบบที่น้องกินจะเป็นแบบ28เม็ดนะคะก็คือจะเป็นเ,เม็ดยาที่มีตัวยาฮอร์โมนคุมกาเนิดได้เนี่ยคือเม็ดสีเหลืองเนี่ยมี21เม็ดแล้วก็7เม็ดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเม็ดแป้งหรือว่าจะผสมวิตามินก็คือกินเพื่อกันลืมเฉยๆนะวิธีกินเราจะต้องกินตามแนวลูกศรชี้นะคะกินคืนละหนึ่งเม็ด ก่อนนอนแล้วก็พยายามกินให้ตรงเวลาทุกคืนเพื่อมีประสิทธิภาพในการคุมกําเนิดน,นะคะก็ค<อ>ือเริ่มกินเมเ็ดแรกได้เลยเหมือนอย่างยี่ห้อน,นี้จะเริ่มกินาตามลูกศรชี้เริ่มเมเ็ดแรกคือตรงนี้แล้วเราก็จะต้องกินวียงไปตามลูกศรวนมาตามแผงอย่างนี้นะคะยาจะมีประสิทธิภาพในการคุมกําเนิดได้ค่ะแล้วก็ถ้าเหมือนคนที่เพิ่งเริ่มกินแผงแรกเนี่ยช่วงสองสัปดาห์แรกอาจจะต้องใช้วิธีคุมกําเนิดแบบร่นร่วมด้วยเพราะว่าการคุมกําเนิด โดยการกินยาคุมอาจจะยังไม่ได้มีประสิทธิภาพเต็มที่ค่ะแล้วก็ยังเขกินก็เข้าใจผิดมาตลอดเลยใช่ค่ะนะพอกินหมดแผงเม็ดยาเมนก็จะมาช่วงที่กินเม็ดยาแถวสุดท้ายคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ